Next station Impact เมืองทองธานี
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะพานั่งรถไฟฟ้าจากสยามไป Impact Arena ตอนนี้ผมก็อยู่สยามพารากอน เราจะออกจากสยามพารากอนชั้น ตรงนี้เขาเรียกว่าชั้นอะไรนะพี่ ชั้น G นะฮะครับออกจากชั้น G มานะครับเราจะขึ้นบันไดไปซื้อตั๋ว BTS ด้านบนนะครับ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ชั้นซื้อตั๋วของ BTS แล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสยามสแควร์วันนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสยามพารากอนให้เห็นทิศทางครับผม สามารถเลือกซื้อตั๋วได้ 2 ฝั่งเลยนะครับ เพราะว่าเป็นสถานีรถไฟฟ้าสถานีใหญ่นะครับ จุดซื้อตั๋วไม่ว่าจะเป็นตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ แล้วก็เคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วทั้ง 2 ฝั่งนะครับ ไป Impact Arena ครับ
Impact Arena นะคะตอนนี้ก็จะราคาที่ 94 บาทค่ะ
94 นี่ตีลง Impact เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะบริษัท เดี๋ยวผู้โดยสารจะต้องแนะนำให้ขึ้นไปข้างบนสุดนะคะ แล้วก็ไปทางคูคตลงที่วัดประศรีเสร็จแล้วผู้โดยสารไม่ต้องสอดบัตรออกที่นั่นนะคะ สามารถเดินทางไปสายสีชมพูลงที่เมืองทองได้เลย
ตอนนี้ผมก็ได้ตั๋วมาแล้วนะในราคา 94 บาท นี่เป็นราคาที่รถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วง Impact ยังฟรีอยู่นะครับเราจะเดินขึ้นบันไดไปนะฮะ ชั้นนี้ฝั่งซ้ายมือก็จะไปบางหว่านะครับทุกคน ฝั่งนี้ก็จะไปเคหะนะครับผม แต่ว่าเราจะขึ้นบันไดเลื่อนไปอีกชั้นหนึ่งนะครับผม
Oh, come on.
โอเคตอนนี้เราก็ขึ้นมาชั้นบนสุดตามที่เจ้าหน้าที่แนะนำแล้วนะ ชั้นบนสุดก็จะมีอยู่ 2 ฝั่งนะซ้ายไปสนามกีฬา ฝั่งขวาชานชาลา 2 ไปคูคตนะครับผม เดี๋ยวเราจะรอฝั่งนี้เพื่อที่ไปวัดพระศรีนะครับผม เมืองไทยเป็นเมืองที่ช่วงนี้ร้อนนะทุกคน ระหว่างรอขบวนก็สามารถเอาพัดลมมาเป่าอะไรอย่างนี้ได้นะครับผม
ร้อนมาก
ร้อนร้อนมากๆเลย อันนี้ได้มาเท่าไหร่ how much แฟน
200 บาท
200 บาท ซื้อที่ไหนครับ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรอ อ๋อ ของญี่ปุ่น 200 บาท โอเค thank you ตอนนี้รถไฟฟ้าก็เข้าสู่สถานีพอดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้แล้วกันฮะ มีที่นั่งว่างพอดีนะครับ ตอนนี้เราสตาร์ทออกจากสยาม 12.08 น. นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปถึง Impact Arena กี่โมงนะครับผม Let's go สถานีถัดไปก็เข้าสู่วัดพระศรีแล้วนะ สังเกตนะสถานีถัดไปนะผมจะมีเสียง PA ประกาศภายในขบวนนะ ใครที่แบบว่าเฮ้ยสถานีถัดไปกลัวแบบลืมอะไรเงี้ย เนี่ยดูฟังฮะ
ประตูรถจะเปิดด้านขวาวัดพระศรีมหาธาตุ
ตอนนี้ก็ถึงสถานีวัดพระศรีมาถึงวัดพระศรี 12.39 น.หลักการเดิมนะกรณีทุกคนนั่ง BTS จะหาทางลงให้ลงไปด้านล่างก่อนนะผมไม่ว่าจะเป็นลิฟต์หรือบันไดเลื่อนบันไดธรรมดาก็ว่านไปนะ เดี๋ยวอธิบายตรงนี้ให้ทุกคนเข้าใจนิดนึงนะผมใครที่จะมา Impact นะผมมาถึงสถานีวัดพระศรีแล้วนะฮะจะมีอยู่ 2 ฝั่งแล้วผมให้ทุกคนออกฝั่งนี้นะฮะฝั่งบันได 2 หรือลิฟต์หมายเลข 7 นะผมเดี๋ยวเราจะลงบันไดไปนะครับ นี่ครับลงบันไดธรรมดามานะครับผมแล้วก็มันเชื่อมสู่สถานีสายสีชมพูเลยนะทุกคนเห็นไหมฮะนี่นะครับผมรถไฟฟ้าสายสีชมพูแล้วก็เดินเข้าไปนะครับนี่ผมไม่ได้ซื้อบัตรใหม่นะทุกคนอันนี้คือบัตรเดิมที่สตาร์ทมาจากสถานีสยาม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นชานชาลา2ที่ไป Impact นะทุกคนระหว่างรอขบวนเดี๋ยวเราจะให้ดูแผนที่ตรงนี้นิดนึงนะครับผมเมื่อกี้เราสตาร์ทที่สถานีสยามตรงนี้นะทุกคนแล้วเราก็ตีตั๋วไป Impact ฝั่งนี้นะครับผมเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นโซน Impact นะผม Impact เมืองทองทะเลสาบเมืองทองนะครับวิธีการเดินทางนะจากสยาม ให้มาลงวัดพระศรีแล้วก็เปลี่ยนขบวนจาก BTS เป็นรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่สถานีวัดพระศรีนะแล้วก็ยิงยาวไปที่ Impact เมืองทองนะ นี่ครับมีแผนที่บอกคุณอยู่ที่นี่นะครับผมสถานีวัดพระศรีนะครับ นี่ครับผมไปเมืองทอง 1 2 3 4 5 6 สถานีนะครับผมที่จริงยิงยาวไปถึงนนทบุรีเลยนะไฟฟ้าเข้าสู่สถานีพอดีเลยทุกคน มาแล้วนะฮะนี่ครับน้องนมเย็นนะครับผมคนไทยเรียกว่าน้องนมเย็นนะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านในของรถไฟฟ้าสายสีชมพูทุกคนค่อนข้างที่จะฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เราสตาร์ทออกจากสถานีวัดพระศรี 12.52 น.นะครับ ตรงนี้ทุกคนเป็นประตูไม่แนะนำให้ทุกคนมายืนพิงไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีไหนก็แล้วแต่นะเพราะว่ามันมีเคสที่ประตูหลุดบ่อยมากนะผมค่อนข้างที่อันตรายนะถ้าตกไปก็มีสิทธิ์แอ้งแม้งได้เลยทีเดียวนะเนี่ยสูงนะครับผมเห็นไหมโอ้นี่คือโมโนเรลนะผมกระจกเขาจะบานกว้างนะเหมาะสำหรับการมานั่งชมวิวอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงสถานีเมืองทองธานีนะ 13.05 น.นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างก่อนนะครับผม นี่เป็นห้องน้ำสถานีเมืองทองนะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อรถเพื่อที่จะไป Impact นะ เมื่อกี้เราลงที่สถานีเมืองทองนะผม แล้วก็ลงมาด้านล่าง เราจะนั่งต่อไป Impact นะผม เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดเลื่อนฝั่ง1 3ทะเลสาบเมืองทองนะครับผม เนี่ยขึ้นมาแล้วนะฮะก็จะมีพี่รอพอมาแนะนำตรงนี้นะครับผมไป Impact ครับพี่ อ๋อโอเคโอเคนี่ก็จะเป็นชานชาลาฝั่งชานชาลา3นะทุกคนเห็นไหมฮะฝั่งหนึ่งก็จะไปมีนบุรีนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปฝั่ง3น้องนมเย็นมาแล้วนะครับผมนี่นะครับผมน้องนมเย็นนะฮะเดี๋ยวเราจะยืนรอบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็รอให้ผู้โดยสารด้านในออกมานะครับ พอด้านในออกมาหมดแล้วแล้วเราก็เดินเข้าไปนะครับตอนนี้เราก็ออกจากเมืองทองนะผม 13.22 น.นะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศบนรถไฟฟ้าช่วงบ่ายนะผมที่จะเดินทางไป Impact วิ่งไม่ค่อยเร็วนะผมเห็นไหมเหมือนวิ่งให้เราชมวิวอ่ะอันนี้อยู่ในช่วงรถไฟฟ้าตีโค้งนะครับ โอ้โหทุกคนมองจากมุมนี้นะครับเห็นอาคาร Impact นะครับตรงนี้เหมือนแบบมีงานอะไรทุกคนมีชิงช้าสวรรค์ด้วยตลาดนัดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เนี่ยครับมา Impact สะดวกแล้วนะครับทุกคนไม่ต้องต่อรถหลายต่อเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเป็นสถานี Impact เมืองทองธานีนะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงสถานี Impact เมืองทองธานี 13.26 น.เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างก่อนนะครับพอออกจากขบวนมาแล้วนะสุดขวามือตรงนู้นนะครับเหมือนมีลิฟต์ด้วยเดี๋ยวเราจะลงบันไดธรรมดาตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องแตะบัตรออกไปก่อนนะครับเนี่ยมีเจ้าหน้าที่นะครับผมคอยบริการเราอยู่เป็นจุดเป็นจุดแบบนี้สามารถสอบถามข้อมูลได้ตลอดนะครับค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินไป Impact นะครับผมให้ชมบรรยากาศกันแบบเร็วๆเลยนะครับพอแตะบัตรออกมาแล้วนะทุกคนต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับผมมีบันไดเลื่อนนะครับแล้วก็มีบันไดธรรมดานะครับเดี๋ยวเราจะลงบันไดเลื่อนไปนะครับรอบนี้ พอลงมาแล้วนะครับมีป้ายชัดเจนแบบนี้เลยนะ Impact เมืองทองธานีลูกศรขวามือนะครับหรือทางออก3นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูป้ายตรงนี้ชัดๆนะครับทางออก1นะมหาลัยสุโขทัยนะครับผมทางออก2โรงเรียนวัดผาทางออก3นะครับ Impact เมืองทองนะครับทางออก4ซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด39นะครับผมนี่ครับผมป้ายตรงนี้ใหญ่เลยนะครับ Impact เมืองทองลูกศรขวามือเดี๋ยวเราก็เดินตรงไปครับ แล้วเราก็ขึ้นบันไดตรงนี้ขึ้นเนินตรงนี้นิดนึงนะครับผมตรงนี้น่าจะมีทางลาดอะไรอย่างนี้สำหรับผู้พิการหรือว่าวีลแชร์อะไรอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นทางลาดของคนที่มากับวีลแชร์หรือรถเข็นต่างๆนะครับผมหรือกระเป๋าลากสัมภาระขนาดใหญ่นะเห็นไหมลากกระเป๋ามาได้นะครับผม แล้วเราก็ลากขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นบริเวณสกายวอล์กนะทุกคนค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับเห็นไหมฮะมีป้ายบอกนะผม Impact Challenger Impact Arena โอ้หลาย Impact เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสกายวอล์กที่เข้าสู่อาคารนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นฮอลอะไรอย่างงี้งานอีเวนต์งานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยใครที่จะมาคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยถือว่าสะดวกนะครับทุกคนศิลปินที่ทุกคนชื่นชอบนะครับผมดังๆนะครับก็จะมาเล่นในสถานที่แห่งนี้นะผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ทำอะไรนะครับเนี่ย อ๋อขัดพื้นเหรอ ด้านในก็มันไม่ได้มีงานหรือว่าจัดงานอะไรนะครับเขาก็จะยังไม่เปิดเต็มระบบนะครับผมสวัสดีครับ
ไม่มีสวัสดีครับ
Challenger กับ Arena มันต่างกันยังไงครับ
จริงๆก็ไม่ต่างกันเลยมันเป็นที่จัดงานเพียงแต่ว่ามันง่ายแต่การที่ว่าถ้าสมมุติว่าคนที่เขาจะมาเนี่ยเขาจะได้รู้ว่ามันตึกไหนไง
อ๋อ
เป็นชื่อตึกเฉยๆ Challenger ก็แถบถ้า Arena ก็ข้ามถนนไปแถบ
อ๋อ โอเคขอบคุณมากครับอ่ะทุกคนเดี๋ยวพาเข้าดูในฮอลนี่ครับผมให้เห็นบรรยากาศนะครับสายคอนเสิร์ตนะครับดูความกว้างความใหญ่ของในฮอลนะทุกคนอันนี้แค่ฮอลที่ยังไม่มี stadium นะฮอลที่มี stadium ก็จะน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับผม เดี๋ยวพาดูห้อง VIP ครับค่อนข้างที่จะหรูหราเลยทีเดียวนะทุกคนแบบเป็นห้องประชุมสัมมนาอะไรสักอย่างสมกับเป็น VIP เลยนะทุกคนโอ้ ประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นแบบเป็นแขกพวก VIP นะครับผมเป็นห้องรองรับนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทะลุออกไป Impact Arena นะทุกคน นี่สกายวอล์กเชื่อมเข้าสู่ Impact Arena นะครับผมเป็นกระเบื้องสีน้ำเงินแบบนี้นะครับออกจากรถไฟฟ้าเดินเชื่อมมานะครับผมจะผ่าน Impact Challenger ก่อนนะครับผมแล้วก็เชื่อมไป Impact Arena นะฮะนี่ Impact Arena นะครับผมเหมือนแบบมีร้านค้าร้านอาหารด้านล่างด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเดินเลาะดูครับ โอ้เข้ามาแล้วเจอเมซอนเลยนะครับผมเมซอนเปิดกี่โมงแต่กี่โมงครับ แล้วถ้ามีคอนเสิร์ตอ่ะ เปิดถึง2 ทุ่ม เอาเป็นช็อกโกแลตเย็นหวานน้อยแล้วกันครับ อันนี้เป็นโซนอาหารนะทุกคนเห็นไหมมีร้านอาหารหลายแบรนด์เลยนะครับผมถ้ามีงานกิจกรรมนะครับผมก็มานั่งกินทานกันได้นะครับ ตรงนี้เหมือนสนามบินเลยทุกคนเป็นทางเลื่อนนะครับกรณีทุกคนมีสัมภาระขนาดใหญ่หรือว่าของมาเยอะอะไรเงี้ยอำนวยความสะดวกเลยทีเดียวนะครับมีป้ายเป็นระยะระยะนะครับว่าเราอยู่อาคารไหนเราไปต่ออาคารไหนแล้วก็ห้องน้ำก็จะมีเป็นระยะระยะนะครับด้านบนเหมือนมีชั้นบนนะทุกคนเราจะลองเดินขึ้นไปดูด้านบนดูครับ โอ้ด้านบนตรงนี้เป็นร้านอาหารนะทุกคนร้านอาหารค่อนข้างที่จะหรูหราเลยทีเดียวนะครับจุดซื้อคูปองใช่ไหมครับ อ๋อราคาอาหารก็ประมาณ60 70 80อะไรอย่างนี้นะครับแบบนี้เท่าไหร่ครับโทษนะครับ85 บาทเราจะเดินไปด้านล่างกันครับเมื่อกี้เราก็เดิน Impact Challenger นะครับผมแล้วก็เชื่อมสู่ Impact Arena นะครับตอนนี้เราก็อยู่ด้านล่างแล้วนะครับเนี่ยมีป้ายบอกด้วยนะครับผมมีโรงแรม Ibis นะครับผมโรงแรมโนเทลนะครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าโรงแรมโนเทลนะครับโรงแรมค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับที่พักตรงนี้คืนละเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นห้องพักไม่รวมอาหารเช้าจะอยู่ที่3,502 บาท
เป็นโรงแรม5 ดาวใช่ไหมครับ
เป็นโรงแรมสี่ดาว
ส่วนมากคนที่มาพักนี่เขามาทำอะไรครับมา
มาเป็นสัมมนาที่ Impact
อ๋อมาสัมมนาอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับนี่เป็นโรงแรม4 ดาวนะทุกคนคืนหนึ่งก็ตกประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูโรงแรมไฮบริดนะทุกคนโรงแรมไฮบริดนี่ก็เดินออกมาจาก Impact นิดนึงนะครับเราจะเห็นตึกสีเทาๆแถบแดงเลือดหมูตรงนั้นนะครับผมก็ถือว่าไม่ไกลนะฮะเดินไปได้นะครับที่จริงมีสกายวอล์กเชื่อมถึงโรงแรมเลยทุกคนเห็นไหมแต่ว่าเรามาผิดทางนะผม
Moments later.
นี่นะผมโรงแรมไฮบริดนะทุกคนเห็นไหมสะดวกนะครับมีทางเชื่อมนะครับผมเข้าสู่โรงแรมเลยนะฮะ โทษนะสอบถามข้อมูลนิดนึงฮะ
ค่ะ
อันนี้คืนตกเท่าไหร่ครับ
ห้องพักของโรงแรมเรามันจะราคาไม่เท่ากันนะคะแต่ละคืน
เอาแบบกลางๆก็ได้ครับ
ถ้าราคาเริ่มต้นไม่มีอีเวนต์อะไรใน Impact เนี้ยค่ะจะอยู่ที่1,781 บาท
นี่โรงแรมกี่ดาวครับ
3 ดาวค่ะ
ปกติคนที่มาพักโรงแรมนี้เขามาทำอะไร
ก็มีอีเวนต์งานประชุมใน Impact ค่ะหรือว่ามีคอนเสิร์ตเขาก็จะมาพักกัน
อ๋อสามารถมาจองได้ทางช่องทางไหนครับ
จะมีช่องทางให้จองทางผ่านเว็บไซต์ของโรงแรมหรือว่าโทรจองก็ได้
อันนี้ก็เป็นโรงแรม3 ดาวนะทุกคนใครที่จะมาคอนเสิร์ตมาอีเวนต์มางานสัมมนาติดต่อได้นะครับ เนี่ยสะดวกนะครับผมเห็นไหมโรงแรมใกล้ทางเชื่อมสกายวอล์กนะผมเดี๋ยวเราจะลองขึ้นด้านบนนะครับว่าเขาไปเชื่อมถึงจุดไหนอะไรยังไงสกายวอล์กทางเชื่อมก็จะมีทางเลื่อนอัตโนมัติแบบนี้ใครที่มีกระเป๋าสัมภาระอะไรอย่างนี้นะครับสะดวกเลยนะครับผมเนี่ยบนทางเชื่อมนะฮะก็จะมีป้ายบอกนะครับ Impact Arena นะครับผม Impact Challenger เนี่ยครับลูกศรไปทางนู้นนะครับผมที่เรามาเมื่อกี้นี่เองนะครับผมส่วนลูกศรตรงไปนะครับผมก็จะเชื่อมเข้าสู่ทะเลสาบเมืองทองเลยเราจะลองเดินเชื่อมเข้าสู่ทะเลสาบดูนะครับลองใช้บริการทางเลื่อนอัตโนมัติให้ดูครับนี่นะครับผมไม่ต้องลากกระเป๋าให้เหนื่อยนะครับสะดวกนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นโครงการหมู่บ้านนะทุกคนในอนาคตนะครับผมก็ย่านนี้ก็จะน่าจะมีแบบหมู่บ้านต่างๆนะครับผมคอนโดต่างๆนะครับผมพอเดินสกายวอล์กมาก็จะมีป้ายบอกใครที่จะสตาร์ทขึ้นรถไฟฟ้าสีชมพูไปที่ทะเลสาบโดยที่ไม่ต้องเดินก็ได้สามารถเดินตามสกายวอล์กตามป้ายได้เลยนะฮะส่วนเราอยากเดินเลาะตามสกายวอล์กเชื่อมสู่ทะเลสาบนะนี่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูสนามบอลตรงนี้นะครับเป็นสนามบอลของสโมสรเมืองทองเป็นสโมสรยักษ์ใหญ่ของไทยลีก นี่ทุกคนโอ้โหเชื่อมสนามบอลเมืองทองด้วยเจ๋งเลยนะครับผม โอ้อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าของสโมสรเมืองทองนะอันนั้นเป็นรถบัสที่น่าจะรับนักเตะนะครับผมนี่น่าจะเป็นโซนเสื้อกีฬานะเสื้อของแท้ของเมืองทอง อุ้ยปิด เนี่ยมีน้องๆมาซ้อมบอลนะน้องเป็นนักเตะที่นี่ไหมอันนี้มาซ้อมกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตามตาราง
เป็นเด็กที่เพิ่งคัดเข้ามา
มาจากโรงเรียนไหนอะ
แยกเลยครับ
แล้วมาซ้อมแบบนี้เขาได้เป็นเงินเดือนอะไรไหม
ไม่ได้ครับอายุ18ขึ้นไปครับ
18ขึ้นไปใช่ไหมอ๋อแล้วถ้าใคร ซ้อมผ่านก็ได้เป็นนักเตะมืออาชีพอะไรอย่างงี้ ถ้าใครฟอร์มดีก็มีโอกาสไปยุโรปอะไรอย่างงี้เหรอเมสซี่โรนัลโดใครเก่งอะ
โรนัลโดครับ
เมสซี่โรนัลโดใครเก่ง เมสซี่โรนัลโดใครเก่ง โอเคเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เป็นห้องน้ำสนามฟุตบอลของเมืองทองนะทุกคน ประมาณนี้นะทุกคน ก็ถือว่าโอเคพอสมควรนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอุโมงค์นะครับผมที่เปิดตัวนักเตะโอ้โหทุกคนครั้งแรกนะทุกคนที่เราได้เห็นสนาม SCG ชิดสนามแบบนี้นะครับถ้ามีบิ๊กแบตนะครับผมก็จะกองเชียร์เต็มสนาม อันนี้ก็จะเป็นสแตนเชียร์นะครับผมมีที่นั่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้อง VIP อะไรเงี้ยใครอยากดูบอลแบบในห้องแอร์อะไรเงี้ยให้ชมบรรยากาศครับ มาถึงสนามทั้งทีนะเดี๋ยวเราจะลองไปสัมผัสหญ้าของไทยลีกดูนะครับ feel มาเชียร์บอลก็จะประมาณนี้ทุกคน โอ้ โหหญ้านุ่มอ่ะทุกคน feel เวลานักเตะอยู่ในสนามก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเสียงเชียร์นะครับผมเวลาเรายิงประตูได้ก็จะประมาณนี้นะครับ Come on โอเคฮะตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงสถานีทะเลสาบอันนี้บนสถานีทะเลสาบนะครับผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะกว้างขวางกว่าสถานี Impact นะครับผมนี่ครับผมให้เห็นทิศทางครับนู่น Impact นะครับผมใครที่จะมา Impact ให้ลงสถานี Impact ใครที่จะมาสนามฟุตบอลธันเดอร์โดมนะฮะลงสถานีทะเลสาบนะผมอยู่ข้างๆนี่เองนะฮะรถไฟฟ้าก็เชื่อมหากันนะครับผม Impact ทะเลสาบนะครับผมหรือใครจะมาเดินทำธุระก็จะมีสกายวอล์กเป็นโยงใยเชื่อมหากันหมดเลยนะทะเลสาบเมืองทองทางออกหนึ่งนะครับผมนี่ครับทางออกหนึ่งสามารถสอบถามเจ้าที่ได้นะครับให้ดู ทะเลสาบนะครับผมสวยงามกว้างขวางเลยทีเดียวนะให้ดูแผนที่ตรงนี้อีกทีนึงตอนนี้เราอยู่ที่สถานีทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับผมตรงนี้นะครับทะเลสาบนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งสถานที่จัดคอนเสิร์ตอีกจุดหนึ่งนะครับผม